สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยว อำเภอแม่สอดทั้งทีนี่ถ้าไม่ได้เข้าไปเที่ยววัดนี่ถือว่าเชยนะครับ เพราะมาแม่สอดนี่เราต้อง อย่างน้อยก็ต้องมีวัดในหัวใจสักหนึ่งวัดนะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมาเช้าก็มาวัดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วัดที่เราไปเที่ยวในวันนี้ก็คือชื่อว่าวัด
เนี่ยเขามาแล้ว
ชุมพลคีรีนะครับ หรือไออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าวัดกลางนะวัดกลางวัดกลางนี่เป็นชื่อเดิมนะวัดกลาง ครับวัดกลางนี่จะเป็นชื่อเดิม ครับ แล้วก็ เป็นวัดที่
วัดชุมพล วัดชุมพลคีรี
มีอายุเก่าแก่มากนะครับ เพราะว่าตั้งมาตั้ง200กว่าปีแล้วนะครับ กว่าปีแล้ว วัดชุมพลคีรีนี่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาล นครแม่สอดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นตำบลเดี๋ยวนี้เป็นนครแม่สอดไปแล้วนะครับ ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่ ตั้งอยู่ท่ามกลางความเจริญของบ้านเมืองด้วยนะครับ แล้วก็ วัด ชุมพลคีรีเนี่ย ซึ่งแต่เดิมที่ชื่อวัดกลางเนี่ยก็สร้างขึ้นตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2314 นะ 2314 แล้วก็ได้ รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 12 มีนาคมนะครับ พ.ศ. 2508 แล้วก็มี เขตวิสุงคามสีมาก็มีความกว้าง 25 เมตร แล้วก็ยาว 40 เมตร แล้วก็ได้ผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ 2 มีนา 2512 นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ปี 12 มาถึงปัจจุบันนี้ก็ นับระยะเวลาได้ที่ผูกพัทธสีมามาก็50 กว่าปีแล้วนะครับ ภายในวัดชุมพลคีรีหรือวัดกลางนะครับ มันก็ ประกอบไปด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็มี พอเราเดินเข้าประตูวัดนี่เราจะเห็นเลยนะครับ จะเป็นเจดีย์สีทองนะอารามเลยนะครับ เราจะเห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับ 20 เมตรนะครับ 20 เมตร วัดเจดีย์สีทองเนี่ยซึ่งเป็นเจดีย์ที่จำลองมาจาก เจดีย์ชเวดากองของพม่านะครับ ท่านที่เคยไปพม่าท่านก็จะทราบดีนะครับ มีความสวยงามนะ
เดินวนนี่
เพราะว่า เจดีย์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2314 นะครับ14 เป็นเจดีย์ที่ก่ออิฐถือปูนนะครับทาสีขาวนะครับ สูง 20 เมตรนะครับฐานย่อมุมนะ องค์ระฆังนี่ประกอบด้วยกระเบื้องและก็ลวดลายสีทอง ไปจนจรดเจดีย์นะครับซึ่งเป็นยอดฉัตร มีเจดีย์ขนาดเล็ก ทาด้วยสีทอง 20 องค์ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วนะครับล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว
อันนี้เจ้าพ่อพะวอ
นะครับ
อันนี้เจ้าพ่อพะวอ เจ้าพ่อพะวอ
กำแพงแก้ว ข้างในก็เป็นมีพระพุทธรูปประธานปางมารวิชัยนะครับ
เจ้าพ่อพะวอ
อันเป็นพระประธานประดิษฐานภายในอุโบสถนะครับ แล้วก็มีกลองโบราณอายุกว่า 200ปีนะครับ
เจดีย์สวยมากเลยอ่ะ
เก็บรักษาไว้อย่างดีภายในวิหารนะครับ
เจดีย์สวยมากเลยอ่ะ
ท่านสนใจท่านใดที่สนใจนะการเดินทางก็ไม่ยากนะครับ
โทรศัพท์
จากอำเภอเมืองก็ใช้ทางหลวงหมายเลข105นะครับ เมื่อถึงวงเวียน อำเภอแม่สอดแล้วนี่ให้ตรงเข้าไปถนนอินคีรีนะจนถึง3แยก แล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนประสาทวิถีและทั้งเดินรถทางเดียวจากนั้นก็ใช้ถนนประสาทวิถีนะครับไปจนถึง
อืม โบสถ์สวยนะ
วัดอรัญญเขตนะครับแล้วก็
โบสถ์สวยนะ
พอถึงวัดอรัญญเขตปั๊บให้ท่านกลับรถ เข้าไปที่ถนนคีรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ ตรงไปก็จะอยู่มีวัดอยู่ทางซ้ายมือนะครับเยื้องกับ ตลาดสดนครเทศบาล นครแม่สอดนะครับหรือเยื้องกับธนาคารนครหลวงไทยนะเข้าไปก็ท่านจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับชัดเจน ท่านใดที่สนใจก็ไปเที่ยวอำเภอแม่สอดก็อย่าลืมนะครับ ไปไหว้พระกันนะครับไปไหว้พระกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ